เฮ้ยพี่นี่ไง
อุ้ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่เออ ได้ได้ช็อตได้ช็อต
ติดป่ะ
ได้ช็อตเลยช่างแบงค์
แรงหลังเลยยิงหลังเลย
ตายเลย ไอ้เหี้ยจะไปห้องน้ำไม่ไปแล้ว
เอาไงมันหนักอ่ะย้ายโคตรหนักเลย ดูดิยิงหลังนะ
โอ้ย
ติดไม้ด้วย
นี่ฮะ ตายคาที่เลยครับ
อาคาที่ครับ
ช่างแบงค์ด้วยครับ
ฉีดยาสลบ
เอาละ เรียบร้อยครับไซโลครับ
เฮ้ยพี่มันเป็นคางดำแม่มีจุด
ไม่ใช่อ่ะ
นะ
ไม่ใช่อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเต็มเลย
เฮ้ย
เอาดิเร็วเร็วดิ เฮ้ยเอ้ยลูกดอกกูติดไอ้สัส เปลี่ยนกระบอกก่อน เอากระบอกก่อน แบงค์คนละตัว
ย้ายเอาคู่ได้ป่ะ ย้ายยิง ยิงซ้อนซ้อนอ่ะ
คนละตัวดิ
พอนะ ย้าย
อยู่วะคนละตัวดิ ตายอีกแล้ว ค่อยๆค่อยๆ ทางแบงค์ได้ตัวแล้วครับ
พี่ว่าไง
เอาขึ้นมาเลยเดี๋ยว
เอาละ
เอาขึ้นเลย อีกทีอึด เออ
แล้วลูกนี้อะไรอ่ะ
ติดเลยดิเดี๋ยวก่อน ช่างแบงค์ก็ดูครับ ช็อตต่อเนื่องครับช่างแบงค์ขอดูหน่อย
นี่ครับตายเลย
ดูนะครับ
นี
นะฮะ
่
ช็อตต่อเนื่องครับ
ใส่โบโบเลย
ไซโบครับ คาที่นะครับลูกดอกผมติดอยู่ที่สายไฟ โอ้โห
เนี่ยพอลูกดอกติดก็เปลี่ยนเอาเปลี่ยนใส่กระบอกได้เลย
เออนี่ครับลูกดอกติดก็เราก็เปลี่ยนใส่กระบอกได้เลยครับ โหเป็นสิบตัวเลยเมื่อกี้ โอ้โหไม่ได้สักตัวเลยกู
มาจะมา ไม่จะไปจะไปไม่จะไปแล้วพี่